วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ในช่วง ต้นฤดูฝนนะครับ ก็จะเป็น วันที่อากาศดีมืดครึ้มนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศสวนเย็นสบายกุชินารายเขาวงเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับ ก็จะมาตรวจตราดูพนักงานของสวนนะครับ เป็นพนักงานที่มีความ ซื่อสัตย์ขยันอดทนนะครับ พนักงานของเราก็เป็นต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกเอาไว้นะครับ พนักงานเหล่านี้ เราจ้างเขาด้วยน้ำและก็อาหารที่เป็นเศษใบไม้ปุ๋ยคอกนะครับ ก็เป็นค่าตอบแทนสำหรับพนักงาน เป็นพนักงานที่ขยันขันแข็งมากนะครับ ทำงานทั้งวันทั้งคืน เราสั่งงานแค่ครั้งเดียววันแรกที่เราปลูกเขาลงไปบนพื้นแผ่นดิน แล้วก็ให้รางวัลเป็นน้ำเป็นอาหาร เขาก็ทำงานทุกวันทั้งวันทั้งคืนนะครับ เติบโตตลอดเวลาโดยที่ เราไม่ต้องออกปากสั่งการอะไรให้เหนื่อยนะครับ เขาก็ทำงานให้เราอย่างเต็มที่เดี๋ยวสักพักนะครับ อีกไม่นานเขาก็จะสร้างผลผลิตให้เราเป็นดอกเป็นผล ไม่ว่าจะเป็นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ เป็นพืชผักสวนครัว อาหารป่า อื่นๆอีกมากมายสารพัดที่เขาจะสร้างผลประโยชน์ให้เรานะครับ นี่คือ พนักงานธรรมชาติที่ไม่ต้องเสียเงินค่าจ้าง ไม่ต้องออกคำสั่งให้เหนื่อย เขาก็ จงรักภักดีกับเรา เราทำดีกับเขา ให้อาหารเขา ให้น้ำเขา อย่างเพียงพอ เขาก็พอใจแล้วนะครับ ไม่เถียงเรา ไม่งอแง ไม่ต้องอะไรมากมายให้วุ่นวายนะครับ ส่วนเราก็รอรับผลผลิตอย่างเดียว แล้วก็ มีความสุขกับ สิ่งที่เขามอบให้เราครับ